ยิงหัวแน่
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
เหี้ยกระจอกเหี้ยแต่กัน
มันเอาวูบล่ามาน้องไอ้ฝั่งนู้นแม่ง มึงเก่งแต่วูบล่าน้อง มึงเก่งแต่วูบล่าโอ้ย มึงเก่งแค่วูบล่าเหรอ
โอ้ยเอารูปล่า
ไม่มาแคน
พี่ชายยนชนแคนพี่ ยุบตีรอเลย
เออเองก็กดเข้าแล้วพวกพี่จะได้เด้งเข้า
ไม่ทันแล้ว
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ เดี๋ยวสั่งขังทั้งกองร้อย
แบนอะไรบ้างเนี่ย
เอาสี่คน
ครับไม่เอา
กลัวจนตัวสั่นหมดแล้วอ่ะพี่
มาอะไรโมมาอะไร
ไม่ได้เอาตัวตึงมาเด
ไม่ใช่หรอไอโมที่ไหนล่ะไอ
ตัวตึงเบอร์หนึ่งแคนไม่ได้มา
เลย
จะไหวไหมเนี่ย เบอร์หนึ่งแคนไม่มาน้อง
พี่เซนน่ะพี่เซนไม่มานะ
แม่งเอาแรงแกนมาลงดูแบบเจ็ด
เว้ยไม่ไหวพี่ยังมีเบอร์3กับเบอร์2อยู่กับเบอร์สุดท้าย
พี่เล่นด้วยเลย ไอโมเล่นได้โม
กูเล่นออกปะวะวันนี้ไม่รู้รู้สึกเหมือนเล่นไม่ออก
นี่แรงแกนก็มา
กดแล้วกดแล้ว
กดเลยกดเลยเอาดิ
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ยิงหัวแน่
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
70แน่
เหี้ยกระจอกเหี้ยแต่กัน
โอ้ยโอ้ยฝั่งโน้นมันที่จะเล่นออกไหมเนี่ย
ยุจะไหววะ
เอาสองคน
มันเล่นชนแคนหน่อยว่าอะไรเนี่ย
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
แต่รู้จะพูดเป็นไหม
มันเล่นอัดตัวเลยว่าเนี่ยวะ
ทำไมกูแหลกทำไมผมแหลกวะเนี่ย
มันเล่นอัดตัวเลยว่ายิงหัววะ แล้วไม่ได้วอร์มเลยใส่เลยเหรอน้อง พี่ไม่ได้วอร์มไม่ได้เล่นหลายวันแล้วเนี่ย
โดนหัว210ไม่ตาย
มันเอาวูบล่ามาเปล่าวะ แล้วพี่ง่วงนอนแล้วคนง่วงนอนฝั่งพี่สองตัวเนี่ยน้อง
เออกูยังไม่ได้นอน
เฮ้ยไม่ตาย มันเอาวูบล่ามาน้องไอ้ฝั่งนู้นแม่ง มึงเก่งแต่วูบล่าน้อง มึงเก่งแต่วูบล่าโอ้ย มึงเก่งแค่วูบล่าเหรอ
โอ้มันเอารูปล่าเอา
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองนะ
อย่าให้มีครั้งที่ ครับมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เรามา
พี่
โอ้โห
เอาด้วย
อ๋อ วูบล่าแล้วไงวะ อย่าให้ไอ้ศูนย์ดิ
พี่ลง TikTok ประจานเลยพี่ลง TikTok ได้เลยลง TikTok เลยพี่
เฮ้ยเก่งแค่วูบล่าเหรอวะ
บอกว่าไอ้พวกเก่งแบบรู้ล่า
เก่งแค่วูบล่าเหรอน้อง ไอ้ยิงดูเด
ชีวิตเรามีโอกาสครั้งเดียวพี่นะมันจะเอาวูล่ามาได้ไงวะ
ไม่ได้เช็ค skill มัน
อุ้ย โอ้
ผมเช็คแล้วพี่ผมเช็คแล้วพี่มาเอาวูล่ามาคนนึงอ่ะ
เช็คไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยมันเอาวูล่ามาคนนึงเลยพี่
ตัววูบล่ามันหมวกกันเนี่ย เฮ้ยเนี่ยไม่ตาย โอ้ย
โอ้โหสามด้วย
โอ้โหเอ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ยกูไม่เล่นด้วยนะเกมหน้าเนี่ย
อุ้ยเพื่อนมีรูปล่าแล้ว
กูไม่เล่นด้วยแล้วเกมหน้าแม่ง
โอ้โหพี่
เล่นวูบล่าไอ้เหี้ยยิงก็ไม่ตาย เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยแคนเราไม่เน้นวูบล่าเว้ยเน้นฝีมือไอ้พวกไม่มีฝีมืออ่ะพี่ดูแล้ว
เออพี่สวย
พวกเนี้ย
กูดัง
เดี๋ยวมึงโดนกูด่าพวกเนี้ย
เล่นเลย
มึงใช้ฝีมือเนี่ยวะเหี้ยฝีมือไม่มีแม่งใช้ฝีมือแค่10%แม่งที่เหลือวูบล่าช่วย
เอ้า กูยิงกูโดดยิงกูตีดิ
ไหนวะ80น่ะ
อุ้ย
ไหนบอก80ไม่เห็น 80 เลย
ในตาลอย ในตาลอย เออจะโดนเลยโดนอีกแล้วเห็นถ้าเรา
ถ้ากูเอาเบอร์หนึ่งมา80แน่นอน
แม่งก็บูนแล้ว
พวกเนี้ย
เออ
โอ้โหเหี้ย
แต่หลอกบูล่าช่วย
เนี่ยวูบล่าหนึ่งตัวสองตัว
แล้วมาเจาะต่อพวกกู
สามตัว
โอ้โห วันนี้
สามตัว
กล่องพยาบาลให้
เดี๋ยว
ตรงมึงก็เก่งแค่วูบล่า
ทุกคน
เว้ยเอาเสามาอีกนะ โอ้โห
ใช่
โคตรโกง
โอ้ยเหี้ยพี่มาเอาเต่ามาอีกมาเอาทั้งเต่ามาเอาทั้งวูฟล่า
เดี๋ยวกูเล่นปืน เดี๋ยวกูเล่นปืนลูดแม่งเลย
ไปไปไปเล่นแบบเล่น
พี่กูเล่น
เหี้ย
ที่จะมายิงหัวแน่นอนแหละเม็ดเดียวตายจริงบอกเลยเม็ดเดียวเนี่ย ใครมันเอาไอ้วอลบาดหัวไปเยอะ
มันยิงไม่ตายหรอก
โอ้พี่ช่วยผมด้วยพี่
เราอ่ะยิงมันไม่ตาย
ฝั่งนู้นจริงมันโฆษณายิงหัวแล้ว
แดงพี่
เอ้ยพี่ชอบ เยอะ
กูเปิดตั้งค่าที่กูจะแบบนี้
สวย
ไม่ถึงเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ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 ยิงกูทันเปล่า
แดง
เอ้ยสองค่ะไม่ตาย
แดงหนึ่งที่
อะไรอ่ะยิงกูโดนเปล่า
โอ้โหกูโดนกันนกโอ้โห
ไอ้เหี้ย แดงมันไม่ตายเหี้ย
โอ้ยกูออกไม่ได้น้องมึงก็ไม่
กูดูมาเล่นข้างบนดิ
พี่เล่นไม่ออกเลยน้อง
สวย
แต่
มาดิ
พี่เล่นไม่ออกอ่ะ
กูเล่นไม่ออก
เฮ้ยฝั่งโน้นอ่ะฝีมือไม่มีเลยนี่หว่ามีแต่ skill ปาก
ไอ้โดนหัวไอ้เหี้ยกูยิงโดนหัวแม่งไอ้สัตว์เข้าเลยสับ โอ้โหแม่งเอาบุกละ
ใช่
มันต้องแบบมันต้องเอาดีสุด
ไอ้โผล่มาดิโอ้โหหนีเลยอ่ะ
ถ้ามันเอาดีสุดเราก็ยืนรอได้อะแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ที่มึงเอาใครล้อมาไอ้เหี้ย
ตัวเป็นหนีอะเชื่อดิ
เอาสายทอง
เอ้ย
กูยืนอยู่เนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูยืนอยู่เนี่ยแหละเดี๋ยวกูยิงเลย มึงอีกเดี๋ยวกูคอย support ให้กูปิดหลังเลยกูกลัวมันเข้าหลัง ใคร
เอาเลย
กูยิงให้หมดอ่ะ
ไม่ไหวละ
ยิงไม่โดน
เป่าเอาให้โดนหน่อยดิ
ยิงไงแดงเหี้ย
ยิงไม่โดนอ่ะ
แดง
ตัวนึง ดำ
เจอแต่ตัววูบล่าเนี่ยไอ้สองตัวน่ะ
ใช่ <laughs> บูบล่ามา
แล้วลูกไม่ตาย
ไปอยู่ตรงที่กู
ไอ้ บ้าหรือเปล่า
ตัวนอกอะเปา ยิงเลย
โอ้ไอ้เหี้ยไม่เอาวูบล่าหาแม่กูหายึดแม่
หูแตก
เปาลงเลย เอาหน่อยดีวะ ก็แค่วูบล่าไปกลัวอะไรนั่นไง เหลือตัวเดียว น่ะโดดลงมาแล้ว โอ้โหเข้านัดละ7
พี่เปาอย่าแพ้พี่
1-1เบสิกเบา
เดี๋ยวจะเชื่อ
สวย
โอ้โหเข้านัดละ9ปิดแม่งเลย
สวยสวยสวย
เราอ้ายบัดเต็มรอยได้น้อง เพิ่งเลิกงานมาสตรีม
แล้วลืมซื้อดีเสิร์ชหายละ ลืมซื้อดีเสิร์ช
ก็ดีเสิร์ชไม่ใช่ปัญหาเนาะ โอ้ยเล่นจัดเลยวันเนี้ย
อ้าวมิกกี้กูไปแล้ว
เอากู
โอ้โหแม่ง
ไม่ไหวแล้วมัน ใครทำหัวแก
พี่เล่นไม่ได้
มันต้องเล่นรอกับมันไม่ต้องไปเล่นปาด
ง่วงนอน 2-1ไม่ถือว่าลุมพลอง
กูหรือเปล่าวะ
พี่อะเล่นไม่ออก
ช่วยพี่เปา
เล่นไม่ได้
จะเอาตรงนี้
ง่วงนอนแล้วตามันไม่ไหว
เดี๋ยวมันเยอะ
ตาไม่ไปตาเยิ้มตอนเนี้ย ถ้ากูเอาเบอร์หนึ่งแคนมามึงเอาวูฟล่ามาก็ไม่รอดสักตัว เนี่ยแดงๆไม่ตาย
โอ้โหไม่ตายแดงแก๊ส
แดงอยู่พี่
มาแล้ว
โอ้
เตา
ยโอ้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 ยเอาไอ้วอลทีเอาไอ้วอลทีสวย
สวย จากตัวเดียวต้นไม้
โอ้ไม่เอาไม่เอา
ไม่ตาย
ไอ้เนี่ย กูโดนกูตาย ไม่ติดไอ้วอล แล้วมันเล่นกูตาย
อย่าเข้าดิน้อง เดินไปที่เกิดที่นี่
โอ้ยตอนนี้จริง
เบาไหว ไม่ตาย
ไอ้ที่อย่างแดงอ่ะ อะไรวะ
โอ้โห กดปุ่มไม่โดนเลยน้อง
แดง
กดปุ่มไม่โดนเลย
โอ้โห
โอ้ยกดปุ่มบ่โดนเลยกดปุ่มบ่ถึกเลย
ช่วยนี่
ช่วยนิกกี้ช่วยนิกกี้ช่วยนิกกี้
ไอ้ง่วงนอนน้องไอ้ง่วงนอนไอ้บ่ไหวแล้วบ่ฟ้าวจบไปน้อง
นิกกี้ไปนิกกี้ไป
ไอ้ง่วงนอนน้องไอ้ง่วงนอน
เดินเลยเดินเลยโง่แล้วขับเลย
เนี่ย
ตายเลย
อยู่กับพี่เนี่ยมาซอยไอ้เนี่ยน้องไอ้ง่วงนอนไอ้ง่วงนอน
แล้วเลย ไปอยู่ด้วยอยู่
น้องทุกวันพี่กู
ไอ้ง่วงนอนน้องไอ้ง่วงนอน
แดง
ที่โดนเต็มที่ตัก เชี่ยไปครับไอ้แดงก็ไม่ตายเลย
แดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงได้ยุบแคนแน่ ฝั่งโน้นน่ะ
ตีเลยกูให้ตี
แล้วประเด็นคือง่วงนอนอยู่ด้วยนะ
พี่กูเป็นร่างเซียนแล้วพี่กูเอาเซียนแล้วไงพี่กูเป็นร่างเซียนแล้วไง พี่กูแปลงร่างเป็นร่างเซียนแล้ว
โอ้โห โอ้ยแม่มึงนี่ airdrop กูสิยิงแบง airdrop ถิ่มเนี่ยบัดเลย
ดิกกี้กูไปอีกแล้ว
ล้วงหนึ่งน้อง
ดิกกี้พี่น้อย โอ้โหตายเนี่ย
ไม่ได้ก็เหรอ
โอ้ยกูกดปุ่มมาถึงน้องเลย
รู้
ง่วงนอนนะกูง่วงนอนซื่อๆดอก
พี่เปาไหว แดงฮะ พี่รู้
นิกกี้เอาหน่อยเดี๋ยววะ
เขาไม่ถูก
เปาเอาหน่อยเปา
แดง
สวย เปาเอาหน่อยเปา
ไอ้กูลงขาฮัลโหล
โอ้ยถ้ากูเต็มร้อยนะ มึงอะเดี๋ยวโดนหัวแคนกูแน่ แล้วไอ้ยังกดปุ่มบ่ถึกเลย
อู้
ทำไมไม่เอาวันนี้กูเต็มร้อยวะ
เอาผมไม่เต็มร้อยวันไหน
เอาวันอะไรที่กูทำงานกะดึกมาสตรีมต่อ ไอ้เล่นไฮไลท์บ่ไหวช่วงนี้อาจจะงดไฮไลท์นิดนึงนะครับคนดู
ร้านสวัสดีเอฟพีดี
เพราะว่า เบาหน่อยเบาเดี๋ยวตัวเดียวแล้ว
แดงนี่ไป
ดูวงไว้ก่อน ดูวงไว้ก่อน ไอ้เมื่อไหร่โดนมันจะหมดวะ
วันภาษาไทยอ่ะพี่วันภาษาไทย
ไปช่วยพี่แต่ละกันพี่โดน
พี่โดนแน่
เป็นไม่ชนะไปหรอกแดง
มันไม่รู้เราจะไหวหรอก แต่ว่าฝั่งนู้นมันไก่มากเลยนะเว้ยถ้าโดนพี่ยูตกขนาดเนี้ยแต่ว่าฝั่งนู้นมันโคตรไก่เลยนะ
อืม
ฝั่งนู้นโคตรไก่เลยโดน
มันเอากีฬามาบังคับเลย พี่กูยังไม่เคยรู้คนเก่ามาดึงกูทีดิ ดิกกี้ไปแค่ดิกกี้กูไม่เอาอะไรเลยอ่ะ ดิกกี้ตามเราดีๆดิตามเราดีๆเดี๋ยวมันก็ขอแก้พี่เดี๋ยวมันก็ขอแก้ แดงมาดิ
แล้วพี่ง่วงนอนด้วยไง
อืมกูจะตายเลยกูมีเกาะ แดง โอ้โหผมไหวพี่ไหวไหวไหว พี่สู้พี่สู้พี่ พี่
พี่ง่วงนอนอ่ะน้องอ่ะให้บ่ไหวแท้เลย
ไหวเรานำตั้งเยอะพี่ไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่เป็นไรเอาพี่ออกวงทำไมอ่ะพี่ขัง
ก็อยู่ที่ออก
โอ้ย
ไหวพี่ สวยพี่ ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยไม่ตาย
ได้วง
เฮ้ย อยากเล่นด้วยครับพี่โอ้ยได้เลย
โดนเพื่อนยิงมันก็ต้องตายเว้ย
ครับพี่โอ้ยได้เลย